สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุขุสุคนกับผม เป๊กก่อนแดกมาอีกแล้ว พี่น้อง มากับเนี่ย เมนูเด็ดพี่น้องเนี่ย เอียงล่ะคุณป้า
ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน
ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนว่าซั่นคุณป้าว่าเบิ่งพี่น้องเนี่ยน่ากินบ่เนี่ยเป๊กก่อนแดกจัดให้ครับเมนูแซ่บๆนัวๆมื้อนี้โอ้ย พร้อมกับพี่น้องพร้อมกับเนี่ย ต้มยำหมูเด้งแซ่บๆพี่น้องโอ้ยสามใหญ่
ติดใจ ติดใจจากมื้อนั้น
โอ้แล้วก็มีน้ำพริกเนาะพี่น้องน้ำพริกแซ่บๆคือเขาเนี่ยน้ำพริกอะไรวะป้า
น้ำพริกปลาร้าผสมตาแดง
น้ำพริกปลาแดกผสม อหย่างอะไรวะตาแดงอะไร
ตาแดง น้ำพริกตาแดงปลาร้า
อ๋อบ่โหพี่น้องเอ้ามาแซ่บๆคือเขา
ป้าทำใหม่เหรอ
แล้วก็มีผักเข้านี่แหละครับพี่น้อง
มันมีเหลืออยู่ก้นกระปุกอันหนึ่งแล้วก็เอามาผสมกับน้ำพริกตัวเองอันนี้เป็นไง
มีหอมมีผักสลัดชีหอมมาพี่น้อง
ไม่เปรี้ยวปี๊ด ต้องบีบมะนาวหน่อยเป็น
เอาจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเอาจักหน่อยครับผม
มะนาวเรามันเน่าหมดอ่ะ
แต่น้ำส้มสายชู
โอ้ย
ดีเหรอเฮ้ยแต่มันมีผงมะนาวนะ
ได้อยู่
ใช้กันนะใช้กันนะ
ได้อยู่กลิ่นเอามาดิ
ใช้กันนะ
กลิ่นมันจะได้
ว้ายคุณป้าเขา
ผงมะนาวที่ป้ามาด้วย ลองป้าว่ามันอร่อยนะ
โอ้ห่อหมกทะเลว่าซั่นพี่น้องเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว กุ้งเป็นกุ้งหมึกเป็นหมึก
อันนี้ น่าจะเป็นกุ้งเนาะเอาคำเยอะๆ
มีกุ้งด้วยมีหมึกด้วย
เป่าหน่อยพี่น้องมันห่อนอยู่เลย
เป่ามือก่อน ไม่อะไร
ชิมดิ
ได้ไหม เป็นไง
อันนี้อะไรวะป่า
ยอดมะพร้าวแน่เลย
อ๋อ มันหอมไง
ไม่ใช่ยอดมะพร้าวเนื้อมะพร้าว
ผมก็ว่าอยู่มันหอมมันก็นึกรสชาติไม่ออกเลย
กินหน่อยนึง กินนิดนึงมา
หอม
นิดนึงเหรอ
ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคุณป้าเนี่ย
เมนูขึ้นโต๊ะอาหารเข้าใจป่ะ
เหรอ
เนี่ยยอดมะพร้าวเนี่ยอยู่ในนี้เต็มเลย
แซ่บอีดีพี่น้องไอ้สิบอกไปก่อนได้แซ่บอีดีครั้งแรกในชีวิตเอา
เคยกินที่ไหน
เมนูนี่ห่อหมก ทะเลมะพร้าวอ่อนมาสั่นเอาลองเบิ่งดิพี่น้องมานี่ ต้มยำ หมูเด้ง แซ่บๆ <coughs> ห่วยเอาจักหน่อย
อันนั้นอะไรอ่ะ
ที่เหลือจากนั้นไงกินอันนั้นแหละอันนี้มันไม่ได้นึ่งนะ มะพร้าวมันไม่สุก
หอม
ขอน้ำพริกหน่อย
อันนี้จะมีออกรสชาติของเห็ดพี่น้องเห็ดฟางกันบ่คุณป้านี่
อืม
หอม แซ่บขนาดเอาไม่อีกคำกันนะ แซ่บขนาด มื้อนี้เป็นฝีมือ เมียจ๋าครับผมมื้อนี้โอ้ยสุดยอดหลายเพิ่นเฮ็ดกับข้าวแซ่บ
ผิดละผิดละผิดละ
ฮะใครอะ
เกลียดไม่งอนงอนแล้วไม่กินละ
โอ้ยบอกผิดมื้อนี้ เอ้าพี่น้องมานี่ จวดมันตัวแซ่บปานนี้ เบิ่งพี่น้องเอ้ย ขนมข้าวอ่อนหอมขนาด
อืมอร่อย
อร่อยจริง นุ่ม เป็นนุ่มลิ้นอีเด้คุณป้า หอมละมุนลิ้นอ่ะ
ก็มันก็คือห่อหมกนั่นแหละแต่เราไม่ได้เอามาใส่ใบตอง
กลิ่นของมะพร้าวอ่อนเนาะ หอมอ่ะพี่น้องคือแบบแล้วกินน้ำมะพร้าวโอ้ลืมไปตัวละ
ลืมเลย
นี่ไงที่เด็ดพี่น้องที่เด็ดประจำช่อง
เธอลืมเป๊กเหรอ
เล็กแล้ว
เปกแล้วเนี่ย เอาคุณป้า
อืม <laughs> มันใหญ่
เอาละ เขาตั้งไว้ข้างๆพี่น้อง แซ่บ ตัวหนังพี่น้อง
คือน้ำพริกเหรอ
เนาะ อร่อยอยู่
อืม
อ๋ออันนี้ไข่ปลาหมึกเหรอ
เออมันมีไข่ปลาหมึกด้วย
มีไข่หมึกด้วย
อืม ปลาหมึกดี
แซ่บขนาด
ไม่น่ามันแพงเนาะ
อืม
หนูไปซื้อวันนั้นได้สามตัว120
อืม
ของป้าสองตัว150อ่ะ
มันหนัก
อืมหนักไข่
หนักไข่
มีไข่ด้วยเหรอที่ซื้อมา
อืม
ไม่แปลกเลย2ตัวปลาไป150
อร่อย
ก็คุ้มราคาแล้ว
พับทำไม
เดี๋ยวได้ป่ามือพักห่อ
ปลาหมึกเนี่ยมันแพงสุดเนาะอีสีม่วงๆเนี่ย
หมึกกล้วย ใช่ปะ
อืม
เรียกหมึกกล้วย
แล้วหมึกอะไรสีขาว
หมึกอะไรนะ
ขาวตัวใหญ่ๆเหมือนกันอ่ะ
หมึกอะไรวะ หมึกเรียกหมึกอะไรวะหมึกกระดองหมึกอะไรวะ
หมึกสายเหรอ
ไม่ใช่หมึก
เลิศ
เมื่อวานเราได้ยินอยู่
ที่มันขี้เยอะสีดำ
หมึกทำไมมันละลายในปากเลยป่ะ อะ
หมึก
หรือว่าไข่มันปะ
ไข่มันเปล่า
น่าใช่ป่ะ
ๆค่ะ
หมึกอะไรวะ
<coughs> โอ้เลิศเลิศเลิศมื้อนี้
หมึกกระดองว่าแหละ หมึกกระดอง
แทบบ่ว่างซ่อนเลยมื้อนี้บอกตรงว่าแซ่บ ต้มยำก็อร่อย อ้าวพี่น้องวันนี้ <laughs> มาถึงส่งท้ายแล้วครับผมกับบรรยากาศย่ำแรงกินข้าวแซ่บๆกับ เมียจ๋าแล้วก็ คุณป้าครับผม มื้อนี้ฝีมือคุณป้าเนาะ
เนื้อปลา
คุณป้าเพิ่นหยุด
หมึกมันนุ่มเนี่ย
เหรอ
เพิ่นได้จัดกับข้าวเมนูเด็ดให้กินมื้อนี้
หมดไปแล้วมั้งเนาะ
นี่ละ
ดูนี่
มุก
ไม่มีได้กินแต่ไข่ปะ
อะไร
ฉันไม่ได้กินปลาหมึกเลย
อ้าวมันหายไปไหนล่ะ
จิ้มชิ้นเดียว
คายออกมา
ฮะ
จิ้มชิ้นเดียว
ป้ากินชิ้นเดียว เอานอกจากนั้นมันหายไปไหนอะ
อืม
ไหน
อยู่ในพุงเธอ
เอ้า มันเบิดตอนไหนล่ะ โอ้ยตายแล้วพี่น้องผู้ใดมากินของเมียจ๋าคุณป้าเหรอ
ไม่นะ
คุณป้าก็ได้กินชิ้นเดียว
เหรอ
มันอยู่อีกคำแรกที่เธอตักไปฉันปกอยู่บนข้างบนฝาเลย
หมดเลยเนาะ
ดีนะที่ฉันได้กินกุ้งตัวหนึ่ง
โอ้ยตายพี่น้องเอ้ยเมียจ๋าบ่ได้กินมานี่ เอาพี่น้องจังไดจังไดก็อย่าลืมเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโรงงานคนนี้เด้อครับผมทางช่อง เป๊กก่อนแดกกับผมสำหรับมื้อนี้ เป๊กก่อนแดกก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ